หลอดตรงนั้นนะครับ ให้เรานึกเลยว่ามันคือไฟ power ของแผงอินเวอร์เตอร์ตัวนอกบ้าน แต่เป็นไฟ power ที่ ติดตั้งแต่เปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์ใหม่ๆนะครับ มันจะกระพริบรัวๆปั๊บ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 พอมันคุยกับตัวในได้ มันจะติดตลอดเลย เปิดเครื่องก็ติดตลอด ปิดเครื่องก็ติดตลอด ปิดเบรกเกอร์ถึงจะดับ อ่า ผมได้บอกว่าเป็นไฟ power ของแผงตัวนอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ ไม่ว่าเครื่องจะเปิดอยู่หรือปิด แล้วมันกระพริบเป็นจังหวะ นั่นคือตัวช่วยเรา ในกรณีที่ตัวในไม่มีข้อมูล แต่ข้างนอกมีข้อมูล เดี๋ยวเราค่อยดูกันมันช่วยเรายังไงนะครับตอนนี้ รอตัวในตอนนี้ข้างนอกมันรู้ตัวแล้ว มันหยุดไปแล้วนะครับ มันหยุดไปแล้ว เหลือแค่คุยกับตัวในแล้วก็ error ให้เราเห็นนะครับ เหลือให้ลูกค้าเห็น ให้เราไม่ได้ เดี๋ยวเราปีนไปหาตัวช่วยข้างนอกนะครับ แล้วก็แต่อาการที่ผมจำลองเนี่ยอาการภายนอกตัวเนี้ย มันสามารถเกิดที่ข้างในได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะกระพริบละ ขึ้นเลยเนี่ย อย่าเพิ่งนับนะครับ อย่าเพิ่งไปนับมันอย่าเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ ยังเอาไปใช้งานไม่ได้ ไม่เหมือนแอร์ผนังที่นับจังหวะแล้วก็ไปซ่อมได้ระดับหนึ่งเลย แต่พอเป็นแอร์ขนาดใหญ่เนี่ย การกระพริบคือบอกให้เราดูว่ามัน ถ้ามีสายก็แล้วไปขึ้นเลย นะครับ แต่ถ้าไร้สาย ต้องอีก โอเคกระพริบแล้ว แต่เราจะนับมันไหมตอนนี้ ไม่นับเนาะแต่ว่าเผอิญรุ่นนี้ อ่า มันมีแบบมีสาย แน่นอนโค้ดมันมาพร้อมเลย เราก็ไปดูแบบมีสายก่อน ยังไงครับ โค้ด error อะไรเอ่ย ยู สี่ เราไปดูที่ A หรือ B ดี ไปดู ยู สี่ ให้ผมหน่อย ยู สี่ ตาราง B นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ที่อยู่นอกบ้านใช่ไหมครับ ไปไล่วัดเอามีตัวใดตัวหนึ่งช็อตหรือขาดอยู่นะครับ อ่า นี่คือของตัวนอก ทีนี้ถ้าแบบไร้สายล่ะ อ่า แบบไร้สายบ้าง แน่นอนลูกค้าใช้งานอยู่เครื่องตัดกระพริบปิดครับ อ่า ต่อให้ปิดเบรกเกอร์ด้วย เสร็จแล้วเราไปถึงเปิดเบรกเกอร์ กดเมนูค้างห้าวิ หรือจนกว่าศูนย์ศูนย์จะมา พร้อมปุ๊บกดเซตยิงไปที่เครื่อง แล้วไปดู pattern กันนะครับ อ่า มีติดยาวเนี่ยตาราง B แน่นอน แล้วกี่ครั้งเราก็นับไป กี่ครั้งครับสามนะครับ ติดยาวแล้วสามไปดูตาราง B ครับ ติดยาวแล้วสามคืออะไร
เทอร์มิสเตอร์เหมือนเดิม
บรรทัดเดียวกันไหมเดี๋ยวดูสิเพราะมันอาการเดียวกันเพียงแต่ว่านี่คือวิธีดูว่าบ้านลูกค้าถ้าแบบมีสายก็ยิ้มเลย แบบไร้สายก็ต้องยิงดูแล้วมีติดยาวไม่ติดยาวถูกไหมครับนี่คือการทบทวนทีนี้ข้อดีของมีสายคือถ้าเราสนิทกับลูกค้าดี ถ้ามัน error แล้วมีโค้ดขึ้นมา ดีไม่ดีจบงานก่อนแบบไร้สายถูกไหมเพราะเราจะรู้เลยให้ลูกค้าดูลูกค้าดูบรรทัดแรกให้หน่อยครับมันเขียนว่าอะไรบ้าง พอเรารู้โค้ดแล้วเราก็จะได้เตรียมอะไรไปเลย แต่ถ้าเป็นแบบไร้สายเป็นไงครับจะให้ลูกค้ากดนี่เดี๋ยวมีทะเลาะกันแน่ <laughs> เราทำงานได้เพราะมันผ่านตัว พี ดี ซี เพราะตอนนี้เราไม่ได้เดินเครื่องแต่พอเดินเครื่อง แล้วเกิดกระแสสูงๆที่จะต้องคอมใช้ผ่านตัว พี ดี ซี เนื่องจากรีเลย์ไม่ต่อ พี ดี ซี จะเป็นยังไงครับ มันจะร้อนขึ้นจนความต้านทานสูงจนเป็นเมกะโอห์มเลยทีนี้ไฟไปไม่ได้แล้วไฟไปไม่ได้ ไอ้แผงคอยร้อนอยู่ดีๆจะ หายไปเลย ปล่อยทิ้งไว้หกนาทีตัวไหนบอกเลยผ่านมาหกนาทีหาคอยร้อนไม่เจอ เกิดกระพริบสื่อสาร กระพริบสามอ่ะสิบเอ็ดครั้งท่านเรียกดูหรือ ไอ้โทษทีกระพริบสามครั้งท่านเรียกดูหรือขึ้น อี หก ในรุ่นมีสายให้เราเลยนะครับตอนนี้เกิดขึ้นยังเอ่ย อ่าดูไปพร้อมๆกันเลยตอนนี้เราฉายให้ดูนี่คือไฟ แอล อี ดี สีแดง เครื่องที่ปกติต้องติดตลอดอย่างนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราลองเดินเครื่องดูว่าเดี๋ยวพ้นหน่วงปุ๊บณตอนนี้ คิดว่ามันยังสื่อสารกันได้ไหม ได้เพราะคอมยังไม่ได้เดินเนี่ยคอมเริ่มเดินปุ๊บ ไฟไปรีเลย์ไม่ได้ไปทางไหนดีกระแสสูงสูง ผ่านตัว พี ดี ซี ครับเริ่มละเริ่มอาการออกนะครับ ตอนนี้คอมไปแล้วไฟไม่พอให้คอมเดินแล้วนะครับแต่ตรงนี้มันยังมีไฟค้างอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวมันจะหายไปเลย เดี๋ยวพอหายไปก็เนี่ยเป็นการยืนยันแล้วว่าเหมือนกับแผงพังเพราะฉะนั้นปล่อยไว้หกนาที error จะเป็น สื่อสารถูกไหมเพราะข้างนอกมันหายไปเลยอยู่ดีๆหายไปดื้อๆข้างในไม่รู้นี่ ไม่มีการติดต่อเข้ามา error อี หก มาเลย แล้วทำไมตอนนี้เบรกเกอร์มันต่ออยู่ ถ้าเราไม่ปิดนะครับไฟ ที่มันแช่อยู่ตอนที่มันร้อนเนี่ยมันจะทำให้ พี ดี ซี ร้อนอยู่อย่างนั้น ไม่มีทางที่จะกลับมาเย็นได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะวัดให้ดูมิเตอร์ของผมเป็นมิเตอร์ที่วัดโอห์มได้ในขณะที่มีไฟนะครับถ้าใครจะไปวัดเล่นดูดูคู่มือด้วยว่าวัดได้เปล่าเดี๋ยวมิเตอร์พัง เราจะวัดให้ดู พี ดี ซี นะครับถ้าเราตั้งโอห์มไปวัดในตอนที่มันไม่มีไฟแล้วอุณหภูมิมันเท่าอุณหภูมิห้องเนี่ยที่มันไม่ร้อนเนี่ย ตัวมันประมาณสามสิบสามโอห์มแต่รุ่นนี้เขาใช้สองตัวเห็นไหมครับเนี่ย พี ดี ซี หกสี่ พี ดี ซี หกห้า สองตัวขนานกันค่ามันจะได้ประมาณสิบห้าโอห์ม สิบห้า สิบหกโอห์มแต่ดูค่ามันตอนนี้ครับ ตอนที่เบรกเกอร์ยังต่ออยู่แล้วก็ไฟดับไปแล้ว ขึ้นเป็นเมกะโอห์ม เมกะก็คือล้านโอห์มเพราะฉะนั้นไฟไม่มีทางผ่านเข้าไปได้เลย ตัวในก็จะไม่เห็นตัวนอกไปตลอด อ่า แต่ทีนี้อาการถ้ามันสื่อสารเสียเพราะคอยร้อนพัง มันก็อาการนี้เหมือนกันถูกไหม อาการอย่างนี้เลยไฟไม่ติดเพราะแผงคอยร้อนพังและสื่อสารไม่มีแต่เราไม่รู้นี่ตอนนี้ ว่าแผงมันพัง หรือคอม protect ทำให้ไฟไม่เข้า สิ่งที่เราจะแยกได้ก็คือปิดเบรกเกอร์ครับ อ่าเราจะปิดเบรกเกอร์เราจะคงวัดให้ดูไว้นะว่าพอเราปิดเบรกเกอร์ไม่ให้ไฟไปแช่ที่ตัวมันเนี่ย มันเย็นลงเรื่อยๆดูค่าความต้านทานครับ ตอนนี้เป็น K โอห์มแล้วนะ ลดไปเรื่อยๆแต่เราอยู่ในห้องแอร์มันลงไวไม่ถึงนาทีเดี๋ยวก็เป็นสิบห้าโอห์มแล้ว แต่ถ้าเราไปงานจริงแล้วมันอยู่ข้างนอก เราถึงกำหนดว่าสามนาทีถึงห้าเพื่อให้มั่นใจว่ามันเย็นลงจริงๆนะครับ หรือการวัดเนี่ยก็เป็นการรู้เลยตอนนี้เหลือ ร้อยกว่าโอห์มแล้วนะครับเย็นลงมาเรื่อยๆเพราะเราตัดไฟไปแล้ว แล้วก็ มันเย็นละสามถึงห้านาที เราเปิดเบรกเกอร์ใหม่โดยที่ไม่เดินเครื่อง มันจะต้องผ่าน พี ดี ซี ที่เย็นตัวได้และไปสร้างสื่อสารไฟติดได้นะครับแต่ถ้าเป็นแผงพังจริงๆให้คุณปิดเบรกเกอร์เท่าไหร่ มันก็ต้องพังอยู่อย่างนั้นถูกไหมครับอ่านี่คือวิธีแยกออกมาว่า มันเกิดอาการหากันไม่เจอเพราะคอม protect ตัดไฟหรือสื่อสารเสียถ้าการสื่อสารเสียนะครับปิดเบรกเกอร์เท่าไหร่มันก็เสียอยู่อย่างนั้นแหละแต่นี่ดูนะครับอ่าค่ามันได้แล้วนะค่าเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดเบรกเกอร์อย่างเดียว ถ้าแผงพังจริงมันจะต้องไม่ติดกลับมาแล้ว นะครับอ่าตอนนี้เราเปิดเบรกเกอร์แล้ว นี่ การสื่อสารมาแล้วด้วยนี่น้องเขาวัดให้ดูว่าสื่อสารกลับมาแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าก้มไปดูหลอดติดไหมครับนอนอ่าเดี๋ยวเราฉายให้ดูก็ได้ เนี่ยครับถ้าแผงพังมันไม่มีทางกลับมาติดได้อีกอันนี้แสดงว่าที่หลอดมันดับไปเพราะ ไฟจำนวนมากไม่ไปรีเลย์มาผ่าน บี ดี ซี บี ดี ซี บล็อกไว้ ทำให้แผงไม่มีไฟจ่ายนะครับอ่าแต่การเนี้ย จำลองว่าตัวมันเสียไม่ได้เกิดคอมไม่ได้เกิดล็อกเลย คอมก็ไม่ได้ล็อก เซ็นเซอร์ discharge ก็ไม่ต้องทำหน้าที่คอมไม่เคยร้อนเลยแต่ถ้าคอม protect พังเมื่อไหร่เราเจอการนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาติดนะครับ อ่า ไปซ่อมเครื่องแล้ว คอมโพเทค คอมโพเทคพัง ต่อตรงได้ไหมครับ คำว่าต่อตรงหมายถึงให้ใช้งานได้ ได้ไหมครับถ้าเราดูจากวงจรที่มันเป็นแค่สวิตช์ตัวหนึ่งเนี่ย
ได้ครับ
ได้แต่เราต้องมั่นใจว่าคอมไม่ได้ล็อกถูกไหม discharge ต้องไม่เสีย discharge เราเช็คความต้านทานเทียบกับกราฟได้ แล้วก็เดินเครื่องถ้าคอมมันเดินได้มันคือไม่ล็อกถูกไหมครับการต่อตรงก็แค่ไม่มีตัวคอม protect อยู่ แต่ไม่แนะนำให้ทำตลอดกาลเพราะเขาดีไซน์มาเพราะว่ากฎหมายบังคับให้มาตรฐานอุตสาหกรรมบังคับให้ทุกยี่ห้อมีตัวมันอยู่ ถ้าไม่มีตัวมันอยู่แล้วเกิดมีการคอมพังแล้วเขาไปดู เราอาจจะเป็น แพะไปเลยว่าไปดัดแปลงนึกออกไหมครับแต่การต่อตรงให้ความหมายของผมก็คือต่อให้ลูกค้าใช้งานเพราะเรารู้ว่าคอมไม่ได้พัง พังเพราะคอม protect จับ ต่อตรงให้ลูกค้าใช้งานเราก็สั่งอะไรอะไรมาเมื่อไหร่ก็มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับอ่าประมาณนี้ อ่ะทีนี้ อ่าดูไฟคอมเราไม่ได้เช่นการที่จะจำลองต่อไปนี้หรือ มันจะไปเกิดซ้ำๆต้องรอซ้ำๆสองสามชั่วโมงคอย error เรารอไม่ได้นะครับเราไปหาตัวช่วยคือซ่อมสดเลยตัวในเดินอยู่ปีนไปข้างนอกครับ ปีนออกไปดูไฟตรงนี้ ถ้าเครื่องที่ปกติ ต้องเป็นไงครับที่ผมบอกไป ต้องติดตลอดเครื่องที่ปกติติดตลอดแต่ตอนนี้มันเป็นไงครับ มันกระพริบเรายิ้มเลยมีตัวช่วยละถึงตัวในไม่ช่วยเรามีข้างนอกช่วยลองนับดูเล่นๆหน่อยครับกี่ครั้ง เนี่ยรอมันหยุดแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่าไม่มั่นใจก็นับใหม่ แต่มันคือเก้าครั้งนะครับ เรารู้จำนวนครั้งแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูร่วมด้วยนะครับในกรณีที่เราไปหาตัวช่วยข้างนอกเนี่ย ต้องสังเกต condition หรือสถานะของคอยล์ร้อนว่า มันเป็นแบบไหนจำได้ไหมเอ่ยที่น้องวิรัตบอกเราเมื่อช่วงเช้า ก่อนจะนับไฟให้ดูก่อนว่าคอยล์ร้อน เดินได้ แล้วกระพริบกี่ครั้ง ตารางที่สองคอยล์ร้อน เดินเดินหยุดหยุดทุกสามนาทีแล้วกระพริบกี่ครั้ง ตารางสุดท้ายคอยล์ร้อนไม่เดินแล้วกระพริบกี่ครั้งพูดง่ายๆคือมันมีอยู่สามตารางถ้าเราเปิดย้อนกลับไปนะครับในหน้าประมาณสัก เท่าไหร่นะ แปดสิบสามดูในภาคผนวกเลยครับหน้าแปดสิบสามจะมีอยู่สามตารางให้เราเลือกใช้ และให้เราสังเกตเครื่องนี้ condition เห็นพัดลมหมุนติ้วแบบนี้ ควรจะเป็น condition อะไรครับ เครื่องทำงานได้ ถูกไหม อ่ หาตารางที่เขียนว่าเครื่องยังทำงานอยู่ แล้วกระพริบกี่ครั้ง ที่เรานับได้
เก้า
แล้วมันบอกอะไรเราครับลองอ่าน
โหมดตรวจสอบอินเวอร์เตอร์
ครับ เจอยังเอ่ยมีใครไม่เจอไหม
ขั้วต่อ
อ่าตอนนี้เครื่องมันทำงานได้นะแต่มันกระพริบเก้าครั้ง มันบอกว่าโหมดตรวจสอบอินเวอร์เตอร์แจ้งมาว่า ไม่มีคอมอยู่แจ็คหลุดเพราะนี้เขาถอดแจ็คคอมออก นะครับน้องเฮดน้องวิรัตถอดแจ็คคอมเพรสเซอร์ออก เพื่อให้มันเกิด error นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเราเอาตัวช่วยซ่อมสดข้างนอกให้ดูคอยล์ร้อนก่อนนะครับว่า เดินได้เดินเดินหยุดหยุดหรือไม่เดินแล้วค่อยนับไฟกระพริบมันแยกเป็นสามตาราง บางคนก็บอกจะแยกทำไมทำไมต้องมาดูอีกเขาแยกเพื่ออะไรรู้ไหมครับ แยกด้วยว่าอาการไหนอันตรายร้ายแรงกับแยกด้วยว่า บางตารางจะมีหนึ่งครั้งเหมือนกัน นะครับไม่เดินเลยหนึ่งครั้งกับเดินได้หนึ่งครั้งอาจจะมีเหมือนกันแต่แยกอาการกันด้วยสถานะเพื่ออะไรครับถ้าเราไม่แยกเป็นสามตารางนะครับ error code จะมีถึงยี่สิบกว่าเกือบสามสิบอาจจะทำให้เรานับพลาดได้ นะครับแต่พอเราแยกแล้วเนี่ยไปดูแล้วเนี่ย โค้ดจะเหลือแค่ประมาณไม่เกินสิบเจ็ดครั้ง แยกด้วยดูก่อนเลยที่เห็นไฟกระพริบเนี่ยคอยล์ร้อนเนี่ย อาการมันเป็นยังไงอย่างตัวเนี้ยเราเห็นพัดลมหมุนติ้วก็แสดงว่าเครื่องทำงานอยู่ แล้วกระพริบกี่ครั้งแล้วก็เลิกตารางให้ถูกต้องนะครับอ่าประมาณนั้น หรือ ทำไมถึงเรียกเครื่องทำงานครับพัดลมกับคอมต้องทำงานพร้อมกันถูกไหมครับ พัดลมทำคอมทำพัดลมเบาคอมเบาพัดลมหยุดคอมหยุด แต่เมื่อกี้คอมทำไม่ทำไม่รู้แต่ผมเห็นพัดลมทำแสดงว่าคำสั่งณตอนนั้นคือคอยล์ร้อนทำงานอยู่นะครับถ้าทำไม่ได้มันต้องเงียบไปทั้งพัดลมทั้งคอม หรือ เดินและหยุดทุกสามนาทีเราก็จะได้ยินเสียงคอมเดินอื้อแล้วก็หยุดอีกสามนาทีก็พยายามเดินใหม่ ไปเข้าเนี่ยสามตารางที่เราให้ดูกันเนี่ยครับอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่หาตัวช่วยข้างนอกดูสถานะคอยล์ร้อนด้วยนะครับอ่า โอเค